เนี่ย มือรุ่นที่ที่ฟื้นขึ้นมาเรายังคิดอยู่ยังคิดว่าท่านออกว่าเจ้าของมาจากไหนคนเลยเว้าให้ฟังว่าขับมาเองหมอเว้าให้ฟังว่าเจ้าขับรถมาเองเลยว่าซั่น
อันนี้เป็นชั่ววูบเลยเนาะ
แม่นครับ
ชั่ววูบแล้วมันก็จะนั่นแหละ
เอ้ย
ว่า
เอ้ยจ้าจ้าสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อนพ่อไม่ได้เป็นโควิดแล้วก็ไม่ได้เป็นไข้หวัดใหญ่นะครับก็เลยใกล้ลูกได้เมื่อวานนี่บ่ได้อยากบอกไผนี่ยันเป็น ยันเป็นไข้หวัดใหญ่มันสิบแปดกันก็เลยลอยมาหาหมอผู้เดียว
หนึ่งสอง
เอาอันนี้เลย คนนี้ตื่นแล้วคนนี้ตื่นแล้วครับน้องพลอยน้องพลอยตื่นแล้ว
กูบอกหนึ่งศูนย์สอง มัน หนึ่งศูนย์ จะบอกหนึ่งศูนย์
คุณหมอมาหรือเปล่า
โคโกกวน
แซ่บปะ
หมออาร์ตมา
กอน
เพิ่นมากินผลไม้ครับพวกขนมมันไม่ค่อยชอบกันเลย ตื่นตั้งแต่ตีสามหมุน มาเฝ้าเมื่อกวนนี่
บ่กินดอกให้ป้าป้าเลย
ถือกินน้ำลาย ถือกินน้ำลายคน ค่ายเรามาให้เขากิน
ป้าป้ากินเลย
บอกเขาว่าไงไม่บอกว่าได้ขายนะ
อืม
คือเก่าแล้ว
เก่าละ
อืม
กินเองได้ท้องกินเองไหม
กินเองไหมลูกอืมเออ
เอาหรอก
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าคุณย่าคุณยายก่อนเร็ว
ดีจ้าสวยๆ
ดีจ้าสวยๆก่อน
วางขนมก่อน
จ้าไม่ไม่ต้องพนมมือด้วยครับ
มือด้วย
พนมมือด้วยพนมมือด้วยครับอ่ะสวัสดีจ้า คุณย่าคุณยาย วันนี้อยู่ที่ขอนแก่น
จาจา
ขอนแก่น อยู่ที่โรงพยาบาล มารับ
ราชพฤกษ์
คุณพ่อ
ว่ากัน ราชพฤกษ์
เมื่อเมื่อวานนี้ผมมารีวิวไอ้คลินิก
มอง
ที่อะตอมคลินิกนะครับแต่ก็ครบกำหนด อืมถือจะกินน้ำลายวะอยู่ อืม แล้วทีนี้ก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วก็รู้สึกว่า เป็น รู้สึกแสบข้อตั้งแต่วันที่ไลฟ์สดนะครับที่ที่เราไปทำไลฟ์สด อยู่ที่ล่าสุดนะครับอยู่ในโกดังโล่งสีเก่านะครับ
เอ
ไลฟ์สดเสร็จประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ไปนอนอาบน้ำนอนตื่นเช้ามารู้สึกแสบคอหลังจากนั้นก็มีไอ ไอแบบ ก็ไปซื้อยาแก้ไอมากินผมนี่สิเป็นคนเร็วเรื่องยาเลยครับเป็นคนบ่หิยาบ่บ่คือแอนนี่แอนแล้วสิไข่เราเศร้าเอง
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
<laughs> ครับผม
ป๊าป๊า
ครับ
ป๊าป๊า
ครับผม
เจ้า
แล้วทีนี้
ป๊าป๊า
ผมก็เลยไปซื้อยามากิน มันมันก็บดีขึ้นแล้วก็เอ๊ะเฮาเฮาไปไล่สดอ่ะพีวิทย์เท่าไหร่ไปเสียงอีสานเนี่ยเฮาไปหลังจากเฮาไล่สดดีเนาะแมนบอกแมน เออหลังจากนั้นวันวันต่อมาคือไปจัดรายการที่คณะเสียงอีสานนะครับที่อุดร ก็รู้สึกว่าหนาวมากหนาวแล้วก็ฉี่บ่อย บอกพีวิทย์เอายาพาราไปให้นะกินยาพาราเหมือน เหมือนประมาณ สามรอบอะเพราะว่านั่งทั้งวันวันนั้นนะครับตั้งแต่ประมาณแปดโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าถึง ถึงห้าโมงเย็นแล้วก็ไปต่อรีวิวขายน้ำปลาร้าของแม่พยอมนะครับ พ่อไปหอด
อืม
ที่พักไปพักอยู่เส้นทารามือนั้น รับโดยที่บ่หูเมื่อคิงเลยครับรับแบบบ่อาบน้ำเลยลมหัวลงเลยครับตึ๊บเลยจนแบบมาตื่นอีกที่นึงคือตอนตอนเช้าสิบิน ตอนเช้าสิบินตื่นขึ้นมาก็ไม่ช็อกอีกหาบัตรประชาชนหาเอียงบ่เห็น เปล่าบินไปกรุงเทพแล้วก็บินไปไปกรุงเทพวันหนึ่งใช่ไหมครับไปไปทำธุระที่กรุงเทพวันหนึ่ง
อื
กะกลับมือรุ่นมากกะกลับมาสารคามพอคอยมาอย่างถึงชีวิตคอยก็ได้ฟัง
ม
ดีๆแถลงข่าว
อ๋อมางานแถลงข่าวนี่เห็นบ่ คือ ปีนี้ก็ว่าไม่รับงานคอนเสิร์ตกับแอนนอกจากงานนี้ที่รับไปแล้วหรืองานที่ปฏิเสธไม่ได้เพราะเพื่อว่าที่จะได้มาดูแลวงเต็มที่เนาะ แต่ก็ได้ไปแทบสิบ่ได้อยู่เฮือนคือเก่าหูจังสิคอยรับงานเอาเงินแล้ว หูจังสิคอยรับงานเอาเงินคนหูว่าอยู่บ้านแล้วก็มีต้องมีภารกิจไปมองหันมองนี้ ครับแล้วทีนี้ก็เหนื่อยรู้สึกหอบตัวเหลืองตัวเหลืองมาประมาณ เหลืองคือสังเกตจากของ ว่าเหลืองมาประมาณสิบมือนี่แหละความรู้สึก เป็นตั้งตาอยู่เป็นตั้งตาย้ำแย่งกระจก แล้วก็มาไข่สองมือมือว่านมือก่อนเนี่ยครับไข่มือมือมือว่านมือก่อนมีอาการไข่ขึ้นก็เลยก็ขึ้นอยู่ดอกว่าสิไปหาหมอครับ ก็เลยนี่แหละมามือว่านนี่ อยู่ใน <laughs> เขาเปิ่นกำลังเหยียดโบทองเฮ็ดอีหยังไงอยู่ แต่ว่าคิงนี่สำเนียนขึ้นแล้วตัวนี่สำเนียนบ่แม่นสำเนียนเก็บบ่แม่นสำเนียนนั่นเนี่ยแต่คือไข่ขึ้น นะก็เลย มาตอนแรกก็คิดว่าจะมาหาหมอฉีดยาก็ไม่ได้แอดมิดแต่ว่าหมอบอกว่ามันคือเราเรา สงสัยตรงที่ตัวเหลือง แต่ว่าตาไม่เหลืองนะครับไม่ไม่ไม่น่าจะเป็นโรคตับแต่ว่า คือมันมันอาจสิแบบว่าเกล็ดเลือดไม่ดีหรือเปล่ายังเสียนะครับ เพิ่นก็เลยมาให้ตรวจเกล็ดเลือดแล้วก็เอ็กซเรย์ปอดเพราะว่ามันไอใช่ไหมฮะเอ็กซเรย์ปอดเอ็กตรวจพวกอัลตราซาวด์พวกตับพวกไตพวกก็คือถือว่าเป็นการตรวจใหญ่ไปเลยคุณหมอก็เพิ่งมาให้ มาให้เมื่อกี้นี่เพิ่นก็ว่าเกล็ดเลือดก็ดีนะครับพวกระบบอื่นๆปอดก็ดีอยู่ครับ ก็คงจะเป็นแบบเพลียสะสมแล้วก็มันไม่มันบ่ค่อยหลับเนี่ยฮะไปนอนอยู่สารคามเช้ามานี่เจ็ดแปดโมงก็เริ่มเริ่มมีรายการเบิกแล้วโทรมาเบิกหรือมาเคาะห้องเบิกเบิกค่านั่นค่านี้ แล้วก็เป็นช่วงที่ต้องได้ใช้จ่ายเงินเยอะมันก็มันก็ มันก็เครียดอยู่จ่ายโดยที่เป็นเป็นก้อนใหญ่เลยครับ โดยที่วันนี้ให้พ่อถูกหวยไหมคะ ให้พ่อถูกหวยไหม ก้อนใหญ่ที่หลายๆอย่างด้วยครับที่ที่ทุกคนได้เห็นนั่นแหละทั้งอันนี้เฉพาะในเรื่องส่วนตัวในเรื่องภาคธุรกิจที่ที่ทำ นะครับ อืมอืมก็ยิ้มครับ
มันคือได้ไฟแท้
ลูกทิ้งมัน
เมื่อวานนี่ก็เลย เลยบ่ได้บอกไผเพราะว่ากับบ่หนึ่งแบบบ่อยากให้ผู้เฒ่าฮู้ เพราะแต่มาหาหมอ หมอกับว่าแอดมิดสักหน่อยไหมคุณบอยมาสั่นจะมีงานไหมพรุ่งนี้อย่างน้อยแบบได้นอนเต็มอิ่มแล้วก็ได้ตรวจทุกอย่างมันก็ก็จะดีอยู่เพิ่มครับ
ไอเวียนเปิดน้ำไว้เลย
ก็เลยแอดมิด แต่ก็ได้ออกแล้วล่ะครับ หมอเขาว่าบ่เป็นหยัง ยายพอเป็นหยังได้เลี้ยงบ่ใหญ่เด้ โอ้ยบานนี่พี่น้อง เบิ่งหมู่เจ้าเอาซอยข่อยรู้บานนี้
ใช่ไหมไปขึ้นเลย
พาลงไปซื้อ ร้านช็อปตั้ง ตีห้า
เอาอันนี้มาเนี่ยนะ ดู เมื่อคืนน้องเพชรน้องพลอยก็มาเฝ้า
เจ็บ
คนไข่ไม่ได้นอนหรอกมันคือ
เจ็บ
ตื่นนะตีสามครึ่งเหรอ
ห้องกันกิ๊กกัก
สอนพยาบาลน้อยครับผม เดี๋ยววันนี้ก็เจอกันอยู่ที่หัวหินนะครับชมจันทร์หัวหิน แอนบอย วงอรดีแบนด์นะครับ